สวัสดีครับ พบกับครูพี่มดในเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่า แล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้ก็เออเป็นวันดีนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน ห้า ปี หกห้า นะครับ ก็เออ ทาง YouTube นะครับ ก็ได้ส่ง ตัว อีเมลนะครับว่าเรา ได้ผ่านเป็น partner กับเขาแล้วนะครับ จริงๆอ่ะนะครับ ตัวพี่มดเองเนี่ยนะตั้งใจไว้ว่านะครับ เมื่อ ภาษาบ้านเราก็คืออยู่ดีมีแห้งนะครับ เมื่อแก่ตัวลงมาสักระยะหนึ่งสักอายุสักสี่สิบ สี่สิบห้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะ ทำกวดวิชาแบบ เป็น อ่าเป็นฟรีเป็น free tutor นะครับ ก็คือจะ เป็นสำหรับการเรียนการสอนแบบฟรีเลยนะครับ แต่ในตอนนั้นเนี่ยก็ถ้าอยู่ดีมีแฮงนะก็ถ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็จะเป็นการสอนแบบการกุศลนะครับ <coughs> ก็ ทีนี้เนี่ย การจะสอนการกุศลได้อย่างไรนะครับ ก็เลยวางฐานของตัวเองไว้ว่า ชีวิตประจำวันเนาะมันมันก็ต้องกินต้องใช้ปกตินะครับ เราก็รันดำเนินการไปปกติ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราจะหาใครที่จะมาจ่ายค่าสอนให้น้องดีกว่านะครับ โดยที่ตัวน้องๆเนี่ยไม่ต้อง เสียเงินเรียนนะครับ ก็คือช่องทางของการใช้สื่อ นะครับ การใช้สื่อการเรียนการสอนแบบ การจัดการความรู้นี่แหละ ก็คือการจัดการความรู้อยู่ในรูปแบบของวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเป็นไฟล์ข้อสอบนะครับ เป็นไฟล์เฉลยอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งพวกนี้พี่ก็ได้ทำไว้ <coughs> ครับ ได้ทำไว้ บ้างบางส่วนแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่ม ทำตำราทำกวดวิชามาเนี่ยนะครับ ก็ก็ได้ทำไว้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยจะหาคนมา มาช่วยจ่ายค่าเรียนให้น้องๆก็คือ YouTube นะครับ เนื่องจากว่าเราก็ทราบกันดีว่า YouTube เนี่ยนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ สามารถสร้างรายได้ให้กับคนที่เป็นเจ้าของช่องนะครับ หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยมีโครงการว่าเอ้ยเราจะต้องทำแบบเป็นยูทูบเบอร์สายวิชาการ <coughs> ตัวครับ ยังมีภาวะลองโควิดอยู่เนาะนะครับ ก็เลยยังอาจจะติดติดขัดขัดๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ได้ใจความนะครับ ก็คือ เพราะว่า สมมติว่ามันมียอดวิวนะครับ มันก็จะได้เป็นรายได้ให้กับเจ้าของช่องนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็เลย ตั้งใจทำตัวนี้ขึ้นมานั่นแหละนะครับ ตอนนี้มันก็โอเคแล้วมันมันครบเงื่อนไขแล้วนะครับ หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับ มาแนะนำว่าคนที่สามารถเข้ามาเรียนได้ฟรีเนี่ยนะครับ ก็คือ จะเข้ามาในช่องทางไหนนะครับว่าเนาะ ก็คือเนี่ยครับช่องพี่มดก็ CaptMod Channel เลยนะครับ ก็ตอนนี้ตอนนั้นก็อ่ามันชื่อช่องประมาณนี้แหละนะครับมันก็สร้างตอนเป็นเป็นร้อยเอกนะครับ น่าจะเปลี่ยนแต่สร้างนานๆแล้วแหละน่าจะตั้งแต่ร้อยตรีอ่ะนะครับ แต่ไม่ได้ค่อยได้มา อ่าลงรายละเอียดกับมันก็เลยปล่อยไว้นะครับ มาจริงจังตอนปีที่แล้วมั้งนะครับ ปีที่แล้วตอน สิงหานะครับ <coughs> อ่าโอเค ทีนี้เนี่ยนะครับช่องของพี่เนี่ยเนาะก็ในขั้นต้นเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีคอนเทนต์จริงๆเนี่ยพี่ก็ยังไม่เก่งเนาะคือถือว่าเป็นยูทูบเบอร์สายแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะครับ ยังไม่ถึงหนึ่งเลย ก็คือพี่ได้ทำ playlist นะครับ มันก็จะมี playlist พวกของนายสิบทหารบกนะครับ วิชาการที่ใช้สอบทหารตำรวจ เทคนิคการอ่านหนังสือทำ playlist ไว้นิดนึงนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้ทำต่อแล้ว เดี๋ยวจะทำต่อนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ของพี่เนี่ยมันก็จะมีวิดีโอไว้นะครับ ต้องอาจจะขออนุญาตที่มันเป็น private เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ มีน้อง จะสอบตำรวจนะครับ สายสื่อสารเนาะก็เขาเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับ ก็เลยอาจจะต้องขออนุญาต private ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ อะไรที่มันเป็นเทคนิคการสอบอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือต้องดูนะนะครับ ควรจะดูใช้คำว่าควรจะดูเนื่องจากว่า มันน่าจะพอมีประโยชน์กับพวกเราเนื่องจากว่าคนไทยจริงๆเนี่ยไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ ชอบให้คนอื่นมาเล่าให้ฟังนะครับ ตามจริตนะครับ ตัวพี่ก็เป็นเนี่ย นี้ครับก็คืออันนี้อันนี้ก็อาจจะไม่ได้แนะนำเนาะเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงที่ที่รันคอร์สอยู่นะครับ ก็อาจจะปล่อยช่วงที่อ่า อะไรล่ะ ช่วงที่สอบเสร็จเนาะนะครับ อาจจะต้องให้ทำอย่างนั้นนะครับ <coughs> ก็เออ เดี๋ยวมันดูที่อะไรที่ดูได้ก่อนเนาะนะครับ เออเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตไปที่ช่องเลยนะครับ ช่องของพี่เลยนะ <coughs> เพราะว่าอันนี้มันเป็นหลังบ้านเนาะนะครับพอดีแนะนำว่าน้องที่กำลังเรียนอยู่ก็อาจจะขออนุญาตให้เป็นลิขสิทธิ์ของพวกเขานะครับ อันนี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ แนะนำการสอบของนนสทบมหกอะไรเงี้ยนะครับ ยอดวิวก็ไม่ได้เยอะไม่ได้มากมายอะไรหรอกนะครับ เเดี๋ยวพี่จะไปที่ your channel เนาะนะครับ เออมันก็ขอขอยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตาม ขอขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปที่น่าจะได้ยอดวิวสูงสุดแล้วนะครับ เมื่อ หก เดือนที่แล้วนะครับ สองหมื่น สองหมื่น วิวเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่พี่อัปโหลดนะครับ อันนี้มันมันอ่าคนที่เข้ามาแบบปกติเนี่ยก็จะสามารถมอง มองแบบเห็นพวกนี้นะครับเห็นพวกนี้แต่ว่าใครที่เป็นเป็น private มันก็จะเห็นวิชาการที่ได้สอนไปนะครับ เอ่ออันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ได้อัปโหลดเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก เนี่ย playlist พวกอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีรีวิวการสมัครสอบนะครับ สมัครสอบพวกก็จะมีความรู้ในนี้ก็จะมีพวก ใบปพอะไรคืออะไรรอดอสดแปดสดเก้าอะไรเงี้ยนะครับ สมัครยังไงนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ประสบความสำเร็จก็ได้เข้าเรียนหลายในนะครับค้ำประกันอะไรให้กันอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกประกาศผลสอบนะครับ เข้าดูยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ตอนที่เป็น ร้อยตรีนะครับ ตอบติดร้อยตรีของยสทบนะครับ ยอดผู้สมัครนะครับ ก็จะได้ดูเป็นปีๆเนาะนะครับ ระเบียบการจ่าทหารเรือเนี่ยก็สอบติดหลายคนอยู่นะครับ กำหนดการนะครับ สอบพละอ่ามีสอบพละนะครับ ยอดวิวก็ดีหน่อยสำหรับพี่นี่ถ้าขึ้นหลักพันนี่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ ผู้ติดตามเรามีพันถ้าถ้าเป็นพันพันวิวเนี่ยก็ถือว่าเขาดูทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณของวิชาที่ใช้สอบในศิลปทหารบกมีอะไรนะครับ ก็จะแนะนำเนี่ย ตัวอย่างการเขียนบันทึกข้อมูลเนี่ยนะครับ ลงไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อนนี่ หนึ่ง เค เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด เค นี่ก็ ขอขอบคุณนะครับ รู้จักในสิบสัสดีอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่เป็น popular เนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบอัปโหลดล่าสุดอะไรเงี้ยนะครับ สถานที่สอบเจ็ดสองเจ็ดสามอ่ะอันนี้จาริโอนะจาริโอนะครับ เป็นน้องชายนี่แหละนะครับ ก็ ลงเมื่อหกวันก็ได้สามร้อยกว่าวิวนะก็โอเคนะครับ ซ้อมสอบสัมภาษณ์กันนะครับ นี่ก็เป็นอัตราส่วนของเจ็ดสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกวิชาสายอากาศที่เปิดนิดหน่อยเนี่ยก็พอให้ดูนะครับ แนะนำสถานที่อ่ะโปรไฟล์พอดีมีคนถามมาก็ใส่โปรไฟล์ให้เขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเฉพาะกิจที่พี่ได้ลงนะครับ อันนี้ก็ สอบสัมภาษณ์ที่สอง สองพันเลยนะ อันนี้ตอนขับรถกลับบ้านนะครับ <laughs> ก็เลยถ่ายวิดีโอไว้เนาะนะครับ วิดีโอของพี่ก็เจอ ก็ถือว่าเยอะนะ อ่ะทีนี้อันนี้เป็นแบบ อ่ะดูดูมาดูอันนี้นะครับ ที่อยากจะแนะนำเนาะเนี่ยพวกเนี้ยนิดเดียวเองเนี่ยนะครับสิบเก้าวิวสิบสี่วิวเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทหาร ออนไลน์คณิตอ๋ออันนี้อันนี้น่าจะลงของพี่ลีโอหรือของพี่อ๋อลงไปเมื่อสองวันเอาสองอาทิตย์ที่แล้วเอาลงไปก็ยอดวิวนิดหน่อยเอาไม่เป็นไร แต่อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์อันนี้เริ่มเริ่มต้นนะเริ่มต้นเรียนของปีหกหกเนี่ยนะครับถ้าใครอยากจะเรียนช่างฝีมือนี่แนะนำช่องนี้เลยช่องของพี่มุดนี่แหละนะครับลูกศิษย์ติด ใช้คำว่าเพียบไหมก็ก็ร้อยละแปดสิบนะครับก็ดีอยู่เนี่ยพวกนี้นะครับมีการตรวจจิตพิสัยอะไรต่างๆนี่ของพี่ในสิบตำรวจก็มีนะครับพาไปสอบพาไปว่ายน้ำ <coughs> นะครับ อันนี้ก็ตอนสอบสัมภาษณ์ไอตอนสอบพละเนี่ยพี่ก็เกาะติดขอบสนามเลยนะครับยิงสดเลยนะ ใครของเป็นของใครเป็นของใครนะครับ สองร้อยกว่าวิวอะไรเงี้ยนะครับก็ว่าไป อันนี้ก็คอร์สน้องในคอร์สนะทั้งวิ่งทั้งกระโดดไกล นะครับ อันนี้ก็อสดีอย่างไรก็พอดีน้องๆในทีมมีอสเข้ามา ร่วมกันสอบสัมภาษณ์อยู่สองนายนะครับก็เลยมามาสัมภาษณ์นะครับ เอออันนี้เป็นวิ่งทดสอบเออ นะครับก็ มีมีมีทุกมีมีทุกรูปแบบครับมีทั้งการสอบพละมีทั้งวิชาการมีทั้งแนะนำการสอบค่อนข้างจะ <coughs> ใช้คำว่าค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จนะครับครอบคลุมอยู่นะ สำหรับของพี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแนะนำการสอบในสิบตำรวจสายไฟฟ้าสื่อสารวิชาที่ออกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เคยแนะนำไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปประมวลภาพเออนะครับ ว่าใครสอบติดอะไรยังไงนะครับ ฟังผลเอออันนี้ก็ หนึ่ง เค เลยนะฟังผลตอนนั้นนะครับ อ่ะอันนี้ก็ประกาศผลน้องๆที่สอบได้กันนะครับ <coughs> เออ ก็พาเข้าไปรายงานตัว อันนี้ก็มีซ้อม อันนี้รับเสื้อพิธีรับเสื้อนะครับเบาๆนะ นะครับ ก็มีอะไร ข้อคำถามในการสอบสัมภาษณ์อะไรก็มีสำหรับนักเรียนช่างนะครับ เยอะอยู่เยอะอยู่นะ <coughs> เนี่ยปะมีใครบ้างที่สอบติดภาควิชาการอะไรต่างๆนี่นะครับสำหรับนักเรียนช่างเนี่ย อ่ะทีนี้มาดูพวกความรู้เนาะพวกความรู้เนี่ยนะครับ เนี่ยครับสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ ตั้งแต่พวกวิทย์บรรยายเดี๋ยวพี่จะทำ playlist ไว้นะนะครับเนี่ยพวกนี้สามารถเข้ามาดูได้เลยเนี่ยพวกนี้นะครับพี่สอนอะไรยังไงเนี่ยอ่านี่นี่พี่ ชื่อพี่ <coughs> ชื่อพี่อะไรเนี่ย เอ่อ <coughs> ที่คุยกันเมื่อกี้ชื่อชื่อ F อ่าที่ F สอบได้สัสดีไปเนี่ยครับส่งคลิปมาให้ดูว่าดึงข้อได้เท่าไหร่นะติวด้วยกันอยู่ เนี่ย อ่าอันนี้ก็เป็นโอ้เยอะครับลองเข้ามาดูอ่ะ คือแนะนำเนี่ยคือสิ่งที่ที่อยากจะให้ดูก็ให้ดูทั้งหมดนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันมันจะได้เหมือนกับเราฝึกประสบการณ์นะครับ เราไม่ได้ไปสอบจริงหรือไม่ได้สาม หรือไม่ได้ผ่านสนามสนามนั้นมาจริง แต่ว่าเรามี ตัว เค เอ็ม นะครับตัวจัดการความรู้ให้เราว่าเฮ้ยเขาไปสอบอะไรมาอะไรยังไงนะครับ เราก็จะมาปรับใช้เองได้นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคลิป คณิตศาสตร์นะครับ คนดูน้อยนะถ้าเป็นพวกความรู้เนี่ยคนดูน้อยไม่รู้เป็นอะไรนะครับ หรือหรือสอนไม่ดีนะเราต้องมา <coughs> วิจารณ์ได้เลยนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะ นะครับไอ้พวกนี้ก็จะเป็นคลิปพวกวิชาความรู้ต่างๆวิทย์คำนวณคอมพิวเตอร์อะไรนี้หมดนะครับที่จะใช้สอบทหารตำรวจนะนะนะครับ แนะนำเลยนะ ส่วนมากก็ไม่ได้ค่อยได้ได้ยอดวิวหรอกนะครับ แต่จะได้ยอดวิวพวก แนะนำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็อยากจะให้สำคัญคือเราจะมาเตรียมตัวดีที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือวิชาการนะครับ ข้อสอบนสตอะไรพวกนี้ที่เราลงไว้ให้ดูนะ เยอะเยอะนะครับ ลองเข้าไปดูนะช่องพี่นี้แนะนำเลยนะครับ แนะนำลูกแนะนำหลานถ้าใครอยากจะสอบทหารตำรวจยังไง <laughs> ขอให้ดูช่องพี่มดได้เลยนะครับเนี่ย ก็จะมีคลิปอะไรต่างๆให้ดูนะ นะครับ โอเคโหเยอะครับเนี่ยคณิตศาสตร์อะไรต่างๆก็เข้าไปดูนะ วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์แรงอะไรมีหมดนะครับ เยอะนะช่องพี่วิดีโอมีน่าจะห้าร้อยอ่ะนะครับห้าร้อยวิวหรือห้าร้อยห้าร้อยวิดีโอนะครับ ไงก็ขอฝากช่องวิชาการเล็กๆไว้นะครับเนี่ยเอาไว้ประดับความรู้นะนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ นะครับเนี่ยพี่เมย์ก็มีคำภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะโอเคครับขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ หวังว่ามันจะเนี่ยโหยิ่งเปิดมาหลังๆในสี่เดือนก่อนเนี่ยนะครับอัดวิชาการเข้าไปเห็นไหมนะครับเต็มเลยนะ นะครับเต็มเลยแต่ยอดวิวน้อยครับไม่ถึงร้อยอ่ะนะครับเนี่ยร้อยมีนิดเดียวเองนะครับเคมีภาษาอังกฤษบ้างอะไรบ้างนะครับ ดูเลยนะเพียบ มันเยอะนะครับ มันเยอะพี่ลงคลิปมาเยอะนะครับ ก็ขอให้น้องๆเข้ามาดูกันนะครับ เข้ามาดูกันเลยแนะนำเลยนะครับ ช่องนี้เนี่ยกดติดตามกด subscribe ไว้เลยนะครับ หรือว่าแนะนำแชร์ไปให้ ญาติๆหรือคนที่อยากจะสอบได้เลยนะครับ นะเป็น กวดวิชาเล็กๆออนไลน์เล็กๆนะครับเดี๋ยวมันอยากจะให้มันเติบโตนะอยากจะให้มันเติบโตนะครับถึงจะได้มี เข้าเป้าคือสอนฟรีนะเราจะเก็บรายได้จากยอดวิวเฉยๆนะครับเราก็ไม่ต้องเก็บค่าคอร์สค่าอะไรกันเนาะนะครับจะได้ประหยัดผู้ปกครองนะ โอเคครับขอขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพิมดด้วยนะครับสวัสดีครับ